นะคะ วันนี้ก็จะมีการบวชอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรา เทน้ำหยาดก่อน
เอาเพศผิด เพศแล้ว ไปตัดอันน้ำผู ไป ตัดน้ำมัน
เทน้ำหยาดกันนะคะ วันนี้วันพระนะคะ ลงมาทำบุญที่วัด ต้นผักหวาน สวยสวยนะครับ เท ใส่ต้นผักหวานนี่แหละเนาะปากนางธรณีก็ได้หูแก้วตาทิพย์ ข่าวสารการทำบุญในครั้งนี้นอนมาถึง โอ้ยมาหดใส่ต้นผักหวานนี่แหละ จะเป็นดอกเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นดอกเป็น เทน้ำยา ไปเบิ้งยอดผักหวานอีกมันงาม ลงมาก็ออนซ่อนยอดผักหวานอยู่ทางวัดนะคะ เก็บประจำ เก็บก็เกิด เก็บก็ออกประจำนี่แหละ ยอดใหญ่ๆ ยอดอวบๆนะคะ เก็บอยู่ตลอดเวลานะคะนี่ก็นี่ เดี๋ยวก็จะมีกระตุ้มกระตุ้มเนี่ยก็จะออกอยู่เรื่อยเลยนะคะ เพราะว่าเราเก็บประจำ ยอดผักหวาน เก็บประจำออกประจำนั่นแหละเฮ้ยยอดงามงาม ยอดผัดออกตลอดค่ะหอมพร้อม เก็บประจำออกประจำนี่นะคะ ผักหวานอยู่ทางวัดนะคะ ออกเยอะนี่ ออกยอดตลอดเวลา ต้นไหนๆก็สวย โอ้ ต้นนี้ที่เอาวันนั้นนะคะ เพราะว่ามันสูงเกินนะคะ เราก็เลยตัดลงมา สีทอง เห็นแต่ยอดผักหวานสีทอง สวยมากเลยนะคะ ทุกต้นนะคะ มันจะออกแบบนี้โอ้ ดกมากเลยนี่เนาะค่ะ ยอดผักหวาน ออกเต็มต้นนะคะ ผักหวานนี่จะอยู่ในวัด เห็นไหมคะ FC มีแต่ยอดอ่อนๆยอดสีทอง ต้นมันสูงเกินนะคะก็เลยพากันตัดลง ว่ามันจะเอาเก็บยากนะ มันสูงสูง ผักหวานอยู่ในวัดนะคะ เวลามีพระมีอะไรมาสันเพลนะคะเราก็เก็บนะแกง ให้นะคะเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะรอบๆวัด นี่แหละที่พระครูนะคะแผ่ประจำนี่ก็เป็น ศาลานี่แหละหลัง นะคะมุงหลังคาให้พระเพราะว่า มันจะไม่เหมือนนั่นเนาะมันก็เลยว่าแพงเนาะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะยังไม่ได้มุงหลังคาอยู่ ก็จะมาดูต้นผักหวานประจำ ก็จะเกิดทุกปีทุกวันทุกวันพากันรดน้ำ แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะคะบางทีก็ต้นใหญ่ยอดใหญ่ บางทีก็ต้นไม่ใหญ่ยอดมันก็บางต้นก็ไม่เหลืองเนาะ บางต้นก็ยอดเหลืองอลาม อ่อนๆนะคะทุกต้นเนาะอยู่ในวัดนะคะ บางต้นก็สูงสูงนะคะแต่มันยังไม่ได้ตัดนะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะยังมาเรียนอยู่ที่นี่ประจำ วันนี้ก็เป็นวันโรงเรียนต้นนี้ยิ่งสูงสูง นี่จะเป็นต้นผักหวานนะคะ โอ้น่าจะตัดลงมาแล้วเนาะมันเอายากนะคะ มันก็จะต้องนะคะโน้มกิ่งลงมา ที่โบสถ์วัดบ้านกกตูมวันนี้ก็จะมี นะคะชาวบ้านนะคะจะมาบวชที่วัดแห่งนี้กันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็แผ่เพน นี่นะคะยอดผักหวาน ทุกต้นเนาะก็จะเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้แหละ เก็บประจำยิ่งเก็บยิ่งแตกยิ่งเก็บยิ่งออกนะคะ ตอนเช้าๆอยู่ ลงมาเทน้ำหยาดก็ <laughs> ผิงแดดกันนะคะวันนี้วันพระ วันนี้วันพระนะคะเจ้ยก็จะพามาชมต้นผักหวาน ผักหวานต้นไม่ใหญ่นะคะแต่ก็ออกนะคะแต่ ลมพัดลมโชยก็สวยงาม ออนซ่อนต้นผักหวานเนาะ อยู่ทางวัดนะคะเยอะนะคะรอบๆโน่นนะคะเราก็พาเดินไปดูทุกวัน โอ้ใบไม้นะคะฤดูใบไม้ร่วงนะคะตอนนี้ต้นกระท้อนต้นใหญ่นะคะก็เลย ร่วงหล่นลงมาเยอะนะ พากันเก็บกวาดนะคะก็ นี่ก็อยู่ใน พื้นนะคะ พื้นโบสถ์ เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่ฉลองอยู่นะคะ โบสถ์วัดบ้านกกตูม กว้างขวางนะคะ ตอนนี้ก็มีนะคะ ชาวบ้านเนาะใครจะบวชก็ต้องมาที่วัดบ้านกกตูมเพราะว่านะคะ มีโบสถ์แล้ว เราก็พากันปลูกดอกไม้ต้นไม้นะคะ รอบๆโบสถ์ ก็นะคะ เดี๋ยวก็จะเกิดดอก ออกสวยงามเหมือนกัน ดอกไม้นี่โอ้โห วันนี้จะมีคนมาโบสถ์เนาะ ชาวบ้านอะไรเนาะ เสร็จเรียบร้อย ไปดูต้นผักหวาน ดอกไม้ที่เราปลูก <laughs> ได้อยู่ เขาละมาโบสถ์อยู่ไทยบ้านอันนั้นละมาโบสถ์ ทั้งแกงนางพุ่นละ ดอกงอนไก่นะคะก็สวยสวย โอ้เป็นดอกแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ มันเป็นแบบนี้ เราปลูกไว้เนาะ ผักหวานก็ปลูกประจำ นี่ก็ดอกไม้ก็พากันขุดแล้วก็ปลูกนะคะ เพราะว่าดินมันจะแข็ง คนที่เคยบวชนะคะ ก็มานะคะ เปิดประตูนะคะ โบสถ์นะคะไว้ นี่นะคะ ต้นผักหวานก็รอบๆ เกิดประจำ เดือน2เดือน3นะคะ เดือน2เดือน2แล้วผึ้งก็มาทำรังอีกแล้วนะคะ FC เอ้ย มาทุกปีนะคะ มองขึ้นไปก็จะเห็น นี่แหละ ผึ้งจะมาทำรังที่วัดนี้ประจำ ตอนนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ต่อไปก็ ใหญ่นะคะว่ารังผึ้งนะคะ เป็นปีแบบ ใกล้แล้วเนาะเดือน2นะคะ เขาก็จะเอาแบบประมาณเดือน5เนาะน้ำผึ้งเดือน5มาอยู่ที่วัดนะคะ ประจำ ตรงนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ต่อไปก็คงจะรังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนหย่อนจนยานนะคะ ปีที่แล้วก็ ตัวนี้ก็เข้ามาอีกแล้วนะคะ มาอยู่ที่นะคะ มาอยู่ฝั่งนี้ประจำนะคะ ทางทิศตะวันตก จะอยู่ที่นี่ประจำ ทุกปีเนาะ นี่นะต้นผักหวานต้นผักหวาน ดอกไม้ดอกไหลเราสวยสวย มาเก็บไปแกงให้นะคะ พระ ประจำ ดอกไม้ก็สวยนะคะ ดอกแบบนี้ก็สวยอยู่แต่ว่า มันยังไม่โตเท่าไหร่เนาะนี่แหละ เดี๋ยวก็คงจะดอกเหลืองอร่าม สีเหลืองสีแดงหลายหลากมากสี ช่วยกันพากันปลูกนะคะ รอบๆวัด อันนี้ใหญ่แล้วนะคะ ก็มีการรดน้ำประจำนะคะ คนที่เคยปลูกเคยดูแลนะคะ ก็ น้ำก็สะดวกสบายนะคะ พอได้รดน้ำต้นไม้ รอบๆ พากันปลูกพากันดูแลรดน้ำนะคะ มันก็เลยสวย อันนี้ก็กว้างขวาง ปีที่แล้วนะคะเพิ่งจะมาอยู่ตรงนี้นะคะเพิ่งจะมาอยู่ตรงนี้ ปีนี้จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ มาประจำ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อันนี้วันพระมาทำบุญที่วัดนะคะ วัดบ้านกกตูม เมื่อวานก็ไปวัดป่าภูไม้ฮาวนะคะ วัดป่าภูไม้ฮาวก็มีพระ นะคะจำพรรษาอยู่เยอะนะ ก็ลงมาบิณฑบาตอยู่ที่นะคะ วัด อยู่ที่บ้านกกตูมของเรานะคะเพราะว่าบ้านเราก็ใหญ่อยู่เนาะ ขึ้นไปเมื่อวาน เพื่อนก็ให้นะคะ เป็นปัจจุปัจจัยเนาะ ให้มาทำถนนหนทางแล้วก็มีที่รพสตกกตูมนะคะ เพื่อนก็ให้นะคะ ปัจจัยมาสร้าง แล้วก็มี ศาลา ประชาคมหมู่14นะคะ เพื่อนก็ให้งบประมาณมาทำนะคะ ที่วัด ป่าภูไม้หาวนะคะ โอ้ สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ